ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา ระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์
รู้เรื่องพอเพียง หล่อเลี้ยงชีวิต
สวัสดีค่ะ รู้เรื่องพอเพียงหล่อเลี้ยงชีวิต ความรู้เรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อการพัฒนาสังคมและชุมชน พบกับวิทยากร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.มลฤดี สระฏัน นักวิชาการอิสระด้านปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และวิทยากรรับเชิญในวันนี้นะคะ ดร.อัชราโยมศิลป์ อาจารย์ประจำคณะบริหารการพัฒนาสิ่งแวดล้อม จากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ หรือนิด้านะคะ และดิฉันสุกัญญาจันทสมโภชค่ะ เป็นผู้ดำเนินรายการเช่นเคยนะคะ อาจารย์มลฤดีแล้วก็วิทยากรรับเชิญวันนี้ค่ะ จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับการจัดการการเงินตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง เรียนเชิญอาจารย์มลฤดีเลยค่ะ
คราวที่แล้วนะคะ ก็เป็นตอนเริ่มต้นที่ทางดร.อัชลาเนี่ยมาพูดเกี่ยวกับการประยุกต์ใช้หลักคิดพอเพียงเพื่อจัดการการเงินนะคะ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยสามารถนำประยุกต์ใช้ได้โดยตรงในเรื่องของการเงิน การบริโภค การออมนะคะ ก็คราวนี้ก็จะเป็นตอนต่อของคราวที่แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์รักนะคะ ดร.อัชราโยมศิลป์จากคณะบริหารการพัฒนาสิ่งแวดล้อม สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้านะคะ ก็ชวนคิดชวนคุยกันต่อนะคะในเรื่องของการใช้เงินตามหลักคิดเศรษฐกิจพอเพียง เราก็ได้ฟังมาเยอะใช่ไหมคะว่าหลักคิดเศรษฐกิจพอเพียงเอาไปใช้ได้กับทุกเรื่องในชีวิต ทุกเรื่องจริงๆนะคะ ขอย้ำทุกเรื่องจริงๆ กระทั่งจากการแปรงฟันอาบน้ำคนพอเพียงเนี่ยเขาจะคิดไม่เหมือนคนทั่วไปนะคะ เพราะว่าจะคิดจะทำอะไรเนี่ย คือมันเหมือนสมองมันจะอัตโนมัติเนาะ มันจะคิดเอ๊ะพอประมาณไหมมีเหตุผลไหมมีภูมิคุ้มกันไหม คนทั่วไปคนธรรมดา บางทีก็ทำไปเลยนะคะ เราลองมาคิดเล่นๆเนาะว่าเฮ้ย ถ้าเราจะซื้อโทรศัพท์มือถือ แบบคนพอเพียงเนี่ย เราจะคิดต่างจากคนธรรมดาอย่างไรบ้างนะคะ ชวนคิดแบบนี้นะคะ หนึ่งนะ คุณผู้ฟังนะคะ โทรศัพท์มือถือนี่คิดว่าเป็น need หรือเป็น want โทรศัพท์มือถือเนี่ย มันเป็นความจำเป็น หรือมันเป็น want ความต้องการที่เกินจำเป็น
จริงๆแล้วคือมันเป็นความจำเป็นนะ
ใช่
แต่ว่า want เนี่ยคือมันเป็นในเรื่องของ option มากกว่า
ถูกต้องค่ะ
อืม
คือคน อันนี้ต้องยอมรับเนาะ ยุคนี้นะ
อืม
ยุค AI แล้วเนี่ย ไม่ใช่ยุคอินเทอร์เน็ตแล้วนะ นี่มันยุค
ค่ะ
AI แล้วนะคะ คือโทรศัพท์มือถือมันจำเป็นจริงๆ มันใช้การทำงาน มันใช้เรื่องการเงิน โอ้โห มันใช้หลายเรื่องมาก มันโทรศัพท์มือถือเป็น need แต่ว่า
ค่ะ
option ถ้าเราจะใช้รุ่นแบบว่า
อืม
โอ้โห รุ่น top เลยเนาะ
ค่ะ
ฟังก์ชันเลิศหรูอลังการสัก 60,000 อย่างเงี้ย อันนี้มันก็อาจจะเป็น
อืม
want
ค่ะ
ความต้องการที่เกินจำเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นโดย need เนี่ย แค่ไหนที่เรียกว่าพอเหมาะพอดีพอประมาณกับเราแค่ไหนเรียกว่าการซื้ออย่างมีเหตุผลแค่ไหนเรียกว่าการซื้ออย่างมีภูมิคุ้มกัน วันนี้เราลองมาเขาเรียกว่าถอดบทเรียนนะฮะการใช้หลักคิดเศรษฐกิจพอเพียงในการตัดสินใจซื้อโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่ มันจะเริ่มต้นแบบนี้นะคะ เราจำได้นะคะ2 3 4ใช่ไหมคะมีความรู้คู่คุณธรรมเป็น2เงื่อนไขพื้นฐานนะฮะ3หลักการแห่งความพอเพียงพอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีแล้วก็4มันก็จะสมดุลในทุกมิตินะฮะมิติเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมแล้วก็วัฒนธรรม เชื่อว่าคุณผู้ฟังจำแม่นแล้วนะคะสำหรับรหัสลับคนพอเพียงของเรา2 3 4ก็แบบนี้ค่ะ สมมุติว่าโทรศัพท์มือถือเราพัง เราเจ๊งมันใช้ไม่ได้แล้วอะ memory ก็เต็มใช้ก็ช้าก็อืดหล่นแตกกระจุยหมดแล้ว อันนี้คือเราจำเป็นต้องซื้อใหม่ นะคะไม่ได้ซื้อเพราะว่าอุ๊ยรุ่นใหม่ออกแล้วใครๆก็ใช้เปลี่ยนไปใช้รุ่นนี้หมดแล้วอันนั้นก็คนทั่วไปคนพอเพียงก็บอกว่าเฮ้ยมันจำเป็นต้องซื้อ เรามีเหตุผลที่จะซื้อแหละเหตุผลก็คือเพื่อใช้งานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานในการเรียนมีเหตุผลห่วงที่หนึ่งมาแล้วคำถามง่ายๆก็คือว่าเฮ้ยถ้าเราคิดแบบคนพอเพียงอะค่ะ เราต้องรู้อะไรบ้างเราต้องมีความรู้อะไรบ้าง ก่อนที่จะไปซื้อโทรศัพท์มือถือ คิดว่าต้องรู้อะไรบ้างคะ
น่าจะเป็นรู้ว่าเราเนี่ยปกติเราต้องใช้อะไรใช้อะไรบ้างเช่น บางคนก็ใช้เล่นเกมเนาะบางคนก็ใช้แค่โทรเข้าโทรออกหรือบางคนเนี่ยอาจจะต้องใช้ option ในเรื่องของการถ่ายรูป
บางคนก็อาจจะเป็นเป็นตากล้อง
ค่ะ
เขาอาจจะต้องโอ้โหกล้องเขาต้องเลิศหน่อยต้องละเอียดใช่ไหมคะต้องถ่ายซีนีมาได้ต้องถ่ายนู่นนี่นั่นได้
ค่ะ
แต่ถ้าบางคนก็อาจจะใช้แค่ส่งไลน์เนาะ
ค่ะใช่
เช้าส่งดอกไม้บ่ายส่งข่าวลืออะไรแบบเนี้ยก็อาจจะไม่ต้องเลิศหรูอลังการมาก
ค่ะ อืม
ถูกต้องค่ะคนธรรมดาทั่วไปนะคะเขาจะคิดว่าเวลาไปซื้อโทรศัพท์มือถือเนี่ย
อืม
เขาจะไปดูราคา
ค่ะ
ดูฟังก์ชันดูการใช้งานดูกล้องดูโปรโมชั่นดูเครือข่ายเขาจะดูเยอะมากแต่เขาไม่ดูตัวเอง
อืม ค่ะ
นั่นคนธรรมดาเวลาซื้อโทรศัพท์มือถือจะรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับโทรศัพท์
ค่ะ
แต่ไม่รู้จักตัวเอง
อืม
ถ้าเป็นคนพอเพียงจุดต่างก็คือ ถามว่าเราต้องรู้เรื่องโทรศัพท์ที่เราจะซื้อไหมคำตอบคือต้องรู้แต่รู้ทีหลัง
อืม
อ้าวแล้วรู้อะไรก่อนก็รู้ความจำเป็นในการใช้งานถูกไหมฮะอย่างที่เมื่อกี้บอกว่าเอ๊ะเราต้องใช้อะไรบ้าง
ค่ะ รู้ตัวเราก่อน
รู้ตัวเราก่อนแต่สำคัญกว่านั้นอีกข้อหนึ่งก็คือข้อหนึ่งเลยข้อแรกเลยที่ต้องรู้เนี่ยคือรู้งบประมาณ
อืม
เรามีงบประมาณเท่าไหร่
ค่ะ
อันนี้คือระเบิดจากข้างในระเบิดจากอะไรระเบิดจากทรัพยากรของเรา
อืม
ทรัพยากรในการซื้อก็คือเงิน
ค่ะ
งั้นเรามีเงินเท่าไหร่ที่จะไปซื้อโทรศัพท์
ค่ะ
ไม่มีเงินเลยค่ะอาจารย์ขอไป 0% 10 เดือนได้ไหมคะ ถามว่าพอเพียงไหมคะอ่ะสมมติมีคนสองคน คุณ A เนี่ย
ค่ะ
เขาบอกว่าเขาจะเก็บเงินเดือนละ 2,000 2,000 2,000 10 เดือน
ค่ะ
แล้วเขาจะไปซื้อโทรศัพท์
อืม
คุณ B บอกไม่จะไปซื้อวันนี้เลย
อืม
แล้วผ่อน 0% 10 เดือน เดือนละ 2,000 2,000 2,000 10 เดือนก็ 20,000 เหมือนกัน
ค่ะ
แต่ได้โทรศัพท์ใช้วันนี้เลยค่ะ
อืม
ไม่รอแบบคุณ A รอ 10 เดือนอย่างเงี้ยอ่ะแบบไหนคือคนพอเพียงคะ
อืม
จริงๆก็ไม่ผิดทั้งสองคนนะคะ
อืม
คุณ A ก็ถ้าโทรศัพท์เขายังใช้ต่อไปได้
อืม
อีก 10 เดือนงั้นการเก็บเงินล่วงหน้าการออมเงินเพื่อให้เพียงพอที่จะไปซื้อเนี่ยอันนี้ดีมาก
ค่ะ
ก็ต้องชมเป็นการมองระยะไกลวางแผนว่าเฮ้ยโทรศัพท์เราน่าจะไม่ค่อยดีแล้ว เราวางแผนเลยออมเดือนละ
ค่ะ
2,000 ครบ 10 เดือนเราไปซื้อเลย
อืม
แต่คุณ B บอกว่าไม่ได้แล้วไง มันพังแล้วอะค่ะ
อืม
มันจำเป็นต้องซื้อวันนี้แล้วเนี่ยงั้นการผ่อน 0% 10 เดือนก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ขัดแย้งกับหลักพอเพียง
อืม
ถ้าแต่มันมีถ้าเขาบอกว่า ไอ้โปรโมชั่น 0% 10 เดือนเนี่ย มันจะทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้น หมายความว่า
อืม
เดิมร้านค้าจะขายได้ 10 เครื่องเนี่ย ใส่โปรโมชั่น 0% 10 เดือนเข้าไปเขาขายได้ 25 เครื่องนะ
อืม
คือยอดขายเพิ่ม สถาบันการเงินได้ลูกค้าเพิ่ม
ค่ะ
แต่มันดึงคนไม่พร้อมเข้ามาซื้อเนี่ยเยอะ
อืม
ในการที่เราเป็นลูกค้า 0% 10 เดือนโปรโมชั่นตัวนี้ธนาคารบอกว่ามีแค่1ใน3เท่านั้นเองนะอาจารย์ ที่เขาผ่อนได้ตลอดครบ 10 เดือนเป๊ะเลยอ่ะมันแค่ 1ใน3เท่านั้นที่ไม่เสียดอกเบี้ย
อืม อืม
แต่อีก2ใน3ที่เขาเข้ามาด้วยโปรโมชั่นแล้วเขาไม่พร้อมเนี่ย เขาผ่อนไม่ไหว ว่าเขา 0% 10 เดือนหลายอย่างมาก โทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์ไปญี่ปุ่นก็
อืม
0% 10 เดือนมันอย่างละนิดอย่างละหน่อยเขาผ่อนไม่ไหว
ค่ะ
คน2ใน3ที่ใช้โปรเนี้ย เสียดอกเบี้ย
อืม
เพราะว่าผ่อนไม่ตรงผ่อนไม่เต็ม
ค่ะ
งั้นอันเนี้ยคือไม่พอเพียงเพราะเขาไม่มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี
อืม
งั้นถ้าคุณ B เนี่ยเขาสามารถผ่อน 2,000 2,000 2,000 ได้ครบ 10 เดือนไม่มีปัญหาไม่เสียดอกเบี้ยเลย
ค่ะ
ก็ไม่ขัดแย้งกับหลักพอเพียงเพราะว่าเขาก็มีภูมิคุ้มกันสามารถจ่ายได้ครบ
อืม
10 เดือนโดยที่ไม่เดือดร้อนอย่างเงี้ยค่ะเพราะจริงๆหลักพอเพียงไม่ได้ขัดแย้งกับเรื่องการใช้ของแบรนด์เนมหรือการเป็นหนี้นะคะเพียงแต่ว่าพอเหมาะพอดีพอประมาณไหมมีเหตุผลไหมมีภูมิคุ้มกันไหม
ค่ะ
อ่ะ
อืม
กลับไปที่การซื้อโทรศัพท์มือถือของเรา 1มีเหตุผลจำเป็นต้องซื้อ
ค่ะ
ย้อนกลับไปความรู้อะไรบ้างที่ต้องรู้รู้งบประมาณ
อืม
นะคะมีงบเท่าไหร่จะไปซื้อโทรศัพท์รู้ความจำเป็นในการใช้งาน ถูกไหมคะแล้วก็ต้องรู้เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถืออ่ะอันนี้คือตัวความรู้ที่ถูกต้อง
อืม ค่ะ
ในการจะซื้อโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่ตามหลักพอเพียง แล้วคุณธรรมล่ะคะ
อืม
เฮ้ย เด็กๆก็จะงงโอ้มันต้องมีคุณธรรมอะไรอ่ะจะไปซื้อโทรศัพท์ต้องมีคุณธรรมด้วยเหรอ
ค่ะ
คุณธรรมน่าจะเป็นเรื่องอะไรบ้างคะเด็กๆจะนึกออกไหมคุณผู้ฟังจะนึกออกไหมคะ
ความมีวินัยเหรอคะ
มีวินัยในการออมเงิน สมมุติว่าเราจะออมเงินนะคะ
อืม
หรือเฮ้ยเราใช้เงินก้อนใหญ่ซื้อโทรศัพท์มือถือไปแล้วเนี่ย เราก็ต้องมีวินัย เราก็ต้องขยันประหยัดมัธยัสถ์เก็บเงินสำรองเงินฉุกเฉินกลับขึ้นมาให้ได้นะ มีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นเราไม่เดือดร้อนนะ ก็ขยันประหยัดมัธยัสถ์ไม่คุณธรรมเนี่ยคือเราทำโดยไม่เบียดเบียนตัวเอง
อืม
และไม่เบียดเบียนคนอื่น เราไม่ได้ไปขอยืมเขาเรียกอะไรคะ ไปขโมยเงินคนอื่นมานะ เราไม่ได้ไปงองแงกับคุณแม่นะ คุณแม่ก็เดือดร้อนค่าใช้จ่ายแม่ก็เยอะ แต่หนูก็จะเอา iPhone รุ่นใหม่อะแม่อย่างเงี้ย อันนี้เราก็เบียดเบียนคนอื่นแล้ว
ค่ะ
หรือคุณธรรมในการซื้อ ปัจจุบันเนี่ยมันมีรีวิวเยอะ
อืม
ถูกไหมคะ เราขยันดูรีวิวไหม เราขยันเปรียบเทียบไหม ในงบประมาณที่เรามีเนี่ย โอ้โห มันมีโทรศัพท์เยอะแยะมากมายเลยนะ ในราคาเนี่ย
สถานีวิทยุศึกษา
เราดูรีวิวไหม เราขยันไหม เราใฝ่เรียนรู้ไหม เราดูรีวิว เราเปรียบเทียบ เอ๊ะ ด้วยงบประมาณเท่านี้นะ มันต้องรุ่นนี้ ยี่ห้อนี้ ฟังก์ชันแบบนี้ มันจะเหมาะกับเรา เพราะฉะนั้นความขยันก็เป็นคุณธรรมในการซื้อ
อืม
ขยันดูรีวิว ขยันเปรียบเทียบ แล้วก็ไม่ซื้อของหนีภาษีใช่ไหม เราไม่ซื้อของละเมิดลิขสิทธิ์ใช่ไหม นึกออกไหมคะ อันนี้ก็เป็นคุณธรรมได้หมด
ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่ง่ายแล้วก็ใกล้ตัว เรานึกดูว่าถ้าทุกคนมีคุณธรรมในการใช้ชีวิต
อืม ค่ะ
มีคุณธรรมในการซื้อของเนี่ย ไม่ซื้อของละเมิดลิขสิทธิ์ ไม่ซื้อของ ผิดกฎหมาย ไม่ซื้อของก๊อปอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ไม่ต้องมีเรื่องกฎหมายเรื่องละเมิดลิขสิทธิ์เรื่องอะไรเลย สังคมมันก็จะสงบสุข
ค่ะ
มีความรู้มีคุณธรรม พอเรามีความรู้เกี่ยวกับงบประมาณของเรา เกี่ยวกับความจำเป็นในการใช้งานของเรา ความพอประมาณมันจะเกิดนะคะ เราจะไม่ซื้อเกินตัว เราก็จะซื้อที่มันพอเหมาะพอดีพอประมาณกับเรา เราก็จะซื้อเรามีเหตุผลในการซื้อแล้วเนาะ ซื้อตามความจำเป็น ภูมิคุ้มกันล่ะ ภูมิคุ้มกันก็คือเราก็จะไม่ เดือดร้อนเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อมีความเสี่ยงเกิดขึ้น เพราะเราซื้อตามหลักความพอประมาณ เราซื้อด้วยเหตุผล เราซื้อแบบ มีความรู้ที่ถูกต้องเกี่ยวกับตัวเราจริงๆ
อืม
เรามีเงินสำรองพอนะ เราพอที่จะผ่อน 0% 10 เดือนตลอดรอดฝั่งนะเรามีความรู้เขาเรียกอะไรคะ เราวางแผนการซื้ออย่างดีนะ อันนี้ก็เป็นภูมิคุ้มกันแล้ว มันก็จะสอดคล้องกับหลักพอเพียง
ค่ะ
2 3 4 ล่ะคะ
อืม
เราก็จะได้วัตถุ ก็คือได้โทรศัพท์มา1เครื่อง อันนี้คือ
ค่ะ
output
อืม
ได้มาเลย1เครื่อง โทรศัพท์เครื่องนี้ก็จะทำให้เราติดต่อสื่อสารในสังคมได้
อืม
มันมิติสังคมมันก็เกิด แล้วก็ตอนซื้อเราก็ไม่ได้เบียดเบียนใครนะ เราก็ไม่ได้ทำให้สังคมเดือดร้อนเนาะ
ค่ะ
แล้วถ้าเราเป็นคนแบบนี้ค่ะ คิดก่อนซื้อ วางแผนการซื้อ มีเงินออมเพียงพอ วัฒนธรรมการซื้อ มันก็ไม่ใช่แค่โทรศัพท์มือถือหรอก วัฒนธรรมการซื้อการใช้เงินในบ้านเรามันก็จะเปลี่ยนไป นะคะเราก็จะกลายเป็นสังคมที่อุดมไปด้วย
อืม
คนคิดก่อนซื้อ คนออมก่อนใช้ คนเขาเรียกอะไรคะ ไม่ซื้อตามเทรนด์ตามกระแส
อืม
โทรศัพท์เครื่องนี้ได้มาเพราะว่า มันเป็นความจำเป็นจริงๆนะเราก็ไม่ได้ซื้อตามกระแสตามรุ่นตามยุคตามสมัยนะ
ค่ะ
แล้วก็แน่นอนนะคะธรรมชาติของคน พอเพียงเนี่ยกว่าจะซื้ออะไรสักชิ้นนึงอ่ะมันคิดใช่ไหมคะคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกแล้วโดยธรรมชาติก็คือมันก็จะทำให้เราใช้อย่างรู้คุณค่า
ค่ะ อืม
ใช้ทนใช้นานก็จะไม่ได้สร้าง ขยะอิเล็กทรอนิกส์มากเกินไป
อืม
เพราะโทรศัพท์หนึ่งเครื่องนี่ใช้ทรัพยากรเยอะมากนะคะ
ค่ะ
มันต้องใช้แร่ธาตุหายากใช้อะไรมันต้องขุดมันต้องเจาะมันต้องดึงทรัพยากรโลกมาใช้เยอะนั้นมันก็เลยจะทำให้เราเนี่ยเบียดเบียนสิ่งแวดล้อมไม่เยอะ
อืม อืม
เราเบียดเบียนสิ่งแวดล้อมไหมก็มันเบียดเบียนนะคะแต่ว่ามันก็จะไม่เยอะเหมือนคนธรรมดาทั่วไป
อืม
นะคะใช้ทนใช้นานใช้คุ้มกว่าจะทิ้งสักชิ้นนึงเนี่ย
ค่ะ
<laughs> ยุคคนยุคนึงเนี่ย Gen X Gen Y รุ่นใหญ่เนี่ยจะชอบซื้อบ้านซื้อคอนโดมันต้องมีที่อยู่อาศัยเราก็จะถูกปลูกฝังมาว่าทำงานแล้วก็ต้องซื้อบ้านซื้อรถถูกไหมคะแต่ว่าเด็กรุ่นใหม่นี่เขาจะเช่านะเขาไม่คิดจะมีบ้านมีคอนโดเป็นของตัวเองเนี่ยอย่างมีหลานเนี่ยเขาเป็นครูเขาจะบอกว่าโอ๊ยหนูก็เช่าคอนโดไปเรื่อยๆเผื่อไม่ชอบหนูก็เปลี่ยนแล้วก็เผื่อหนูย้ายงานเนาะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
เขาไม่ได้คิดจะทำงานอยู่นานๆเนี่ยเขาก็จะมองเรื่องการเช่าอ่ะงั้นจะซื้อหรือจะเช่าหนึ่งก็ดูตัวเราก็ไปใช้หลักพอเพียงวิเคราะห์แต่ว่าปัญหาจริงๆถ้าย้อนกลับไปปัญหาในสังคมไทยเรื่องหนี้สินนะคะ
อืม ค่ะ
ส่วนหนึ่งเนี่ยเพราะว่าซื้อบ้านใหญ่เกินศักยภาพ
อืม
ที่จะผ่อนได้ คือหนึ่งเนี่ยเขาไม่รู้ศักยภาพตัวเองเนาะ
ค่ะ
ว่าผ่อนบ้านได้จริงๆเท่าไหร่ แต่ว่าไปดูแล้วชอบบ้านหลังเนี้ย
อืม
คือถ้าเรามานั่งวิเคราะห์จดรายรับรายจ่ายวิเคราะห์รายรับรายจ่ายออกมาจริงๆแล้วมองไปข้างหน้าอย่างมีเหตุผลเนี่ย
ค่ะ
นะคะหนึ่งดูพอประมาณสองมีเหตุผลเขาจะมีภูมิคุ้มกัน คือเขาจะต้องคิดว่าเฮ้ยถ้ารายจ่ายการผ่อนบ้านมันเพิ่มขึ้นมาสมมุติเนี่ย
อืม
ผ่อนบ้านเพิ่มขึ้นสักเดือนละหมื่น
อืม
มันจะกระทบ ชีวิตการใช้จ่ายปกติของเขาไหมคือบางคนเนี่ยเขามีศักยภาพที่จะซื้อบ้านสัก60ตารางวาเนาะ
ค่ะ อืม
แต่ว่าเขาซื้อไป120
ค่ะ
อ้าวก็มันสวยก็มันทำเลดีก็มันน่าอยู่
อืม
ก็เลยซื้อไป120ตารางวาอาจจะเผื่อนู่นเผื่อนี่แต่ว่าพอผ่อนไม่ไหวอะค่ะมันก็จะสร้างปัญหาทางการเงินในอนาคตแล้วบ้านหนึ่งหลังเนี่ยมันไม่ใช่ผ่อนแค่ปี2ปี
อืม อืม
มันคือ20ปี25ปี30ปีมันจะเป็นผลกระทบระยะยาวมากเราถึงเห็นหลังโควิดมาเนี่ยสถานการณ์ก็คือสถาบันการเงินเริ่มยึดบ้านเยอะมากมันมีพอร์ตบ้านที่รอโดนยึดเนี่ยมหาศาลเลยเพราะว่าผ่อนไม่ไหว
ค่ะ อืม อืม
อันที่หนึ่งนะคะอันที่สองผลกระทบปัจจุบันก็คือ คนเริ่มกู้ซื้อบ้านได้ยากขึ้น
ค่ะ
อันนี้มันเกิดจากอะไรมันเกิดจากคุณใช้บัตรเครดิตคุณใช้บัตรกดเงินสดนึกออกไหมคะ
อืม
คือรายได้เราเนี่ยมันไปผ่อนบัตรเครดิตผ่อนรถผ่อนอะไรซะเยอะแล้วมันก็ไม่มีศักยภาพพอที่จะซื้อบ้านหรือเป็นเจ้าของบ้านได้มันจริงๆก็ มันก็ต้องย้อนกลับมาว่า จำเป็นแค่ไหน
อืม
จำเป็นต้องมีบ้านแล้วใช่ไหมอ่ะจำเป็นอันหนึ่งนะหนึ่งมีเหตุผลจำเป็นจริงๆมองระยะยาวด้วยนะอย่ามองแค่ระยะสั้นแล้วก็ไปจับความพอประมาณโดยศักยภาพของเราเนี่ยเราผ่อนได้เท่าไหร่อันนี้คือตัวพอประมาณแล้วก็3เรามีภูมิคุ้มกันใช่ไหม
อืม อืม ค่ะ อืม
จะซื้อบ้านสักหลังเนี่ยเรามีภูมิคุ้มกันใช่ไหมเราจะผ่อนได้ตลอดรอดฝั่งไหม
อืม
เรามีความรู้เกี่ยวกับการผ่อนบ้านไหม
ค่ะ
เนี่ยย้อนกลับไปความรู้ถ้าเรามีคุณธรรมเนาะเราขยันหาความรู้เราจะรู้ว่า ผ่อนบ้านหนึ่งหลังเนี่ย ล้านหนึ่งเนี่ยสมมุติว่าเป็นหนี้บ้านล้านหนึ่งควรผ่อนไม่ต่ำกว่า 7,000 แปลว่าถ้าเราจะซื้อบ้าน3ล้าน3 ล้าน7
อืม ค่ะ
3 21เราควรจะผ่อนประมาณ 21,000 อันนี้เพื่อไม่ให้ภาระดอกเบี้ยมันมากเกินไปแต่ปีที่แล้วเนี่ยมันมีไวรัลอยู่ว่า
อืม ค่ะ
ผ่อนบ้าน 19,000 บาทค่างวด 19,000 บาท
อืม
มันตัดเงินต้นแค่ 5.50 บาท
สถานีวิทยุศึกษา
จำได้ไหมคะ
อืม ค่ะ
ที่เหลือหมื่นกว่าเนี่ยมันเป็นดอกเบี้ยหมด
อืม
อันนี้ยอดหนี้มัน2 ล้าน 1อันนี้ก็คือลูกหนี้ขาดความรู้ความเข้าใจว่า
ค่ะ
ถ้าคุณเป็นหนี้บ้าน2 ล้าน 1คุณควรจะผ่อนประมาณ 15,000แต่ว่าแบงค์เนี่ยเขาให้ผ่อนต่ำ
อืม อืม
10,900พอผ่อนแค่
ค่ะ
10,900มันก็ตัดดอกหมด
อืม
ไม่ตัดต้นเลย
อืม
เสียเป็นดอกเบี้ยหมดมันก็จะทำให้คุณเป็นหนี้หัวโตน่ะ
อืม
ก็จะผ่อนเท่าไหร่ก็จะไม่หมดหรอกบ้านหลังเนี้ยเพราะว่ามันแทบไม่ตัดต้นเพราะค่างวดมันต่ำไป
ค่ะ
อันนี้เป็นความรู้ที่ลูกหนี้ต้องขยันรู้แล้วก็ควรจะรู้ว่าควรจะรีไฟแนนซ์ทุก3 ปี
อืม อืม
ถ้าเรารีไฟแนนซ์ต่อเนื่องนี่ประหยัดดอกเบี้ยหลายแสน
อืม
อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
หลักพอเพียงก็เอาไปใช้ได้อยู่ดีว่า เฮ้ยไม่ว่าคุณจะเป็นหนี้คุณจะจัดการการเงินหรือคุณจะทำอะไรคุณมีความรู้ในเรื่องนั้นใช่ไหม
อืม ค่ะ
คุณมีคุณธรรมขยันประหยัดมัธยัสถ์ แล้วความมั่นคงทางการเงินมันก็จะเกิดนะคะมันก็ยืนยันว่าพอเพียงเป็นเรื่องที่ประยุกต์ใช้ได้กับทุกเรื่องในชีวิตจริงๆนะคะ
ค่ะ โดยสรุปจากที่ดร.อัชราได้พูดมาทั้งหมดนะคะ เกี่ยวกับการประยุกต์ใช้หลักคิดพอเพียงในการจัดการการเงินของเรา อาจารย์ก็อยากจะฝากไว้กับพวกเรานะคะ ว่ารู้อะไรไม่สู้รู้จักตน รู้อะไรไม่สู้รู้จักพอ รู้อะไรไม่สู้รู้จักทอทอทอทำทันทีค่ะเพราะฉะนั้นก็อยากให้พวกเรานำสิ่งที่เราเรียนรู้จากดร.อัชราในวันนี้นะคะ ในเรื่องของการนำหลักคิดพอเพียงมาใช้ในการจัดการการเงินของเราไปใช้ทันทีเลยค่ะ
ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องการประยุกต์ใช้ หลักคิดพอเพียงนะคะ ตามที่อาจารย์มลฤดีและอาจารย์อัชรานะคะ ได้เล่าให้ฟังสำหรับวันนี้ค่ะ รู้เรื่องพอเพียงหล่อเลี้ยงชีวิตได้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ทั้งนี้ขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์มลฤดี สระฏัน นักวิชาการอิสระด้านปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และวิทยากรรับเชิญนะคะ อาจารย์อัชราโยมศิลป์จากนิด้านะคะ ขอขอบคุณผู้ควบคุมรายการด้วยนะคะ อาจารย์มนทิการสุขขวัญค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันสุกัญญาจันทสมโภชขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ